นักร้องดังประกาศหักแม่แท้ๆ ทักไปยืมเงินใครประกาศขอไม่รับผิดชอบค่ะ จากกรณีเมื่อปีที่แล้วธัญญาอาสยามได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวประกาศว่า เพื่อนๆแฟนคลับทุกคนในเฟซนะคะ จากนี้ไปถ้าแม่หนูทักไปยืมเงินใคร ห้ามให้ยืมเด็ดขาดค่ะ เพราะหนูจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว ที่หนูโพสต์แบบนี้หนูไม่มีทางเลือกแล้ว จริงๆ หนูแก้ไขปัญหาเดิมๆมาเป็นล้าน และหนูก็ยอม และให้โอกาสแม่เสมอมานับสิบ แต่ถ้าครั้งนี้ ถ้าใครจะมองว่าหนูอกตัญญูหนูก็คงต้องน้อมรับค่ะ เพราะตัวหนูเองไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง จริงๆ หนูก็ไม่เคยปล่อยให้แม่ลำบาก หรือหนูเองที่ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ขอโทษทุกคนที่ต้องเป็นลูกแบบนี้ หนูขอเลวคนเดียวที่ต้องโพสต์แบบนี้เพราะไม่มีเงินไปใช้หนี้ให้ใครอีกแล้วค่ะ พอกันที ล่าสุดเรื่องก็แดงขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ หลังล่าสุดนั้นธัญญาได้ออกมาโพสต์ข้อความประเด็นดังกล่าวอีกแล้ว โดยในครั้งนี้ระบุว่ามันคงต้องเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่านที่แม่หนูทักไปยืมเงินก่อนอื่นก็ต้องบอกตรงนี้ค่ะว่าหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไร หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงิน ขอยืมเงินใครและใครให้ยืมหนูไม่ขอรับผิดชอบแต่อย่างใดค่ะ และหนูได้ให้เงินเดือนคุณแม่เดือนละ 30,000 ทุกเดือน และทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาโดยตลอด ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ที่เลือกทำแบบนี้อีกครั้ง ขอโทษทุกคนอีกครั้งค่ะ แฮชแท็กจะพยายามรักตัวเองและเดินหน้าต่อไปให้ไหว เหมือนทุกครั้งตลอด 4 ปีที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดค่ะ ล่าสุดนั้นสาวธัญญาได้ลบโพสต์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว